เจนคิดมาไว้นานแล้วไหมกูคิดว่ามึงน่าจะเป็น มึงคิดมานานไหมเรื่องนี้
อืม
เพราะเนี่ยอีเรื่อง market
ไม่
ออฟไลน์เนี่ย
ก็เมื่อคืนตี 3ไง
เออกูยัง
ที่กูนั่งอยู่หน้าบ้านอ่ะ
ว่ามีแล้วทุกคนชอบถามผมนะบูมเจนนี่บอกไม่แม่มันคิดแล้วมันทำเลย กูยังไม่รู้เลยเนี่ยกูยังไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวมึง
ไม่มีใครรู้ยูก็ยังไม่รู้
เออ แต่กูชอบตรงที่มึงคิดแล้วมึงทำ
แล้ว เออ
เพราะกำลังมึงไหว
อืม
เออทำตอนยังมี ทำตอนยังไหวนี่แหละทุกคน
อืม
เวลาจะทำอะไรอ่ะ
อืม
นะ
อืม
โอ้ย สุดยอด
อืม
เมื่อคืนหลายคนถามว่า
อ๋อ
อืม
แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะคะสำหรับคนที่บอกว่าไอ้บูธละ1 ล้านเนี่ยแล้วร้านเล็กๆทำยังไง
อืม
ร้านเล็กๆที่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ยเจนนี่บอกแล้วว่าในหนึ่งภาคเนี่ยเราให้มา100 ถึง 200บูธแบบฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
อืม
แต่ทีเนี้ยมันจะมีวิธีการคัดเว้ยว่าเราจะคัดสรรจริงๆไม่ใช่แบบ เพิ่งทำมาเพื่อการนี้อ่ะเราอยากได้คนที่เขาเป็น
อืม
แม่ค้าอยู่แล้วอ่ะ
อืม
มีหลักฐานจริงๆอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่า เดี๋ยวเราจะจัดวันให้ทุกคนอ่ะเอาของไปเสนอ
อืม
เช่นนะสมมตินะว่าอ่ะ สมมติเราจัดหาดใหญ่ใช่ไหมภาคใต้สมมติก่อนนะยังไม่รู้ว่าจัดที่ไหน
อืม
เราก็ ให้เขาเสียสละเวลาเอาของอ่ะไปเสนอทีมที่หาดใหญ่
อืม
และเดี๋ยวคนที่เราจะส่งไปก็คือมีอย. มีสาธารณสุข มีอะไรเหล่านี้ที่เป็นคนคัดว่าอะของเนี้ยสามารถขึ้นมาขายบนบูธเราได้แบบไม่มีดราม่า
อือฮึ ก็คือจะตรวจก่อนคือจะ
ถูกไหม
save อย่างนี้ดีกว่า
ใช่
save ทั้งผู้บริโภค save ทั้งตัวเราด้วย
ถูก แล้วก็สิ่งหนึ่งเลยที่จะคัดนะคะก็คือ ต้องเป็น คนที่แบบ ไม่มีโอกาสจริงๆอ่ะ เข้าใจปะ
อืม
คนที่จนเหมือนกูเมื่อก่อนอ่ะ
อืม
คนที่แม่งไม่รู้จะทำยังไงอ่ะก็คือทุกคนก็เตรียมไว้เลยว่าโอเคถ้าอยากมาเข้าบูธ12 วันกับเราในแต่ละภาคอ่ะคุณต้องเอาสินค้าไปเสนอ
อืม
เดี๋ยวเราจะให้เสนอประมาณ3 วันแหละเนาะว่าวันเดียวน่าจะไม่พอ
อืม อืม
ก็เดี๋ยวดูว่าแบรนด์ไหนที่ผ่านเข้ารอบ
ได้
โอเคไหมคะทุกคน
เออกูว่าโอเค
เพราะว่าเราต้องคัด
อันเนี้ยกูว่าโอเค
บูธเล็กๆราคาเท่าไหร่คำว่าบูธเล็กๆในที่นี้คือเจนนี่ให้เข้าฟรีไงแต่เจนนี่คัด100บูธ
อืม
นึกออกไหมคะ
นั่นแหละเข้าใจเลยดี
ก็คือจริงๆอ่ะ100บูธก็คือเป็นเงิน100 ล้านนะ
อืม
คือ100 ล้านตรงนี้เจนนี่ offer ให้ไม่ต้องจ่าย แต่คุณต้องเอาสินค้าไปเสนอ ให้มันผ่านก่อน พอผ่านปุ๊บคุณรอเลยภาคแรกก็คือภาคกลางมกราคมนี้กำลังดูสถานที่
อือฮึ
นะคะแล้วก็อยากจัดให้มันเป็น feel ที่แบบทุกบูธอ่ะมันจะมีความ real ไม่ต้องอะไรมากไม่ต้องเอาจอ production ทุกบูธขายกับโทรศัพท์เท่านั้นทุกบูธคือ
อืม
real ยิ่ง real ยิ่งดีเพราะว่าถ้าบูธใหญ่อ่ะเราจะไอ้นี่ไม่ได้แล้วใครที่ไปเดินงานเนี้ยแล้วคุณบอกว่าเอ้าแล้วไหนบอกว่าเปิดให้คนเข้าคุณไปอ่ะคุณก็ไปดูตัวอย่างสินค้าถ้าคุณอยากได้คุณก็กดตะกร้าที่ร้านเขา
อืม สุดยอด
ไปกดตะกร้าที่หน้าร้านเลยอ่ะเขาอาจจะมีของ
ตอนนี้ยอดจองบูธมาแล้ว 154 บูธค่ะ
โอ้โห
โอ้โห แล้วทุกคนรู้ไหมว่าทีเนี้ย เหมือน แต่ละร้านอะถ้าคนไปกดตะกร้าหน้าร้านเขาก็จะมีของให้คุณเยอะเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น โทร ทุกบูธแม่งของแบบเนี้ยให้คนที่ไปเดินงานเยอะมากแล้วเห็นไหมว่าแต่ละบูธคือบูธใคร
คืออะไร
คือเขาอัดไลฟ์เราไปลงช่องเขาห้า
ห้ามอัดหน้าจอไลฟ์เจนนี่ไปลงช่องนะคะเพราะว่าตอนนี้ TikTok บอกว่าถ้าใครทำแบบนี้ช่องนั้นจะบินทันทีค่ะ
ใช่
โอเค
ต้องไม่อันนี้เป็นห่วงไม่ใช่ว่าห่วง
อันนี้เป็นห่วง
บินเลย
<laughs> เป็นห่วงเป็นห่วงไม่ได้ห่วงนะคะ
โอเคไหม
จ้ะ
อันนี้เรากำลังรีอยู่นะว่าเรากำลังทำอะไรกันบ้างนะคะเพราะฉะนั้นเราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน
อืม
ตอนนี้กดหัวใจให้เจนนี่ก่อนสัก3 ล้านหัวใจได้ไหมพี่แพทโทรหาใช่ใช่ค่ะเมื่อกี้เห็นแล้วแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอทีมงานโทรกลับแป๊บเดียวพี่แพทจ๋าวันนี้คือวุ่นวายแบบ
อืม
ที่สุด
จ้ะ
ที่สุด
สุดสุด
ใช่เนื่องความที่เมื่อคืนแม่อ้ำคือแบบ แมสไว้แล้วอ่ะอุ๊ยพี่เกม
หืม
confirm 5 บูธ5 ภาค5 ล้านโอ้ย
มาอ่านก่อน <laughs> โอ้โห
อ่านก่อนเนาะ
อ่านก่อน
เอาเลยส่งเลขบัญชีเลย
เอาเลยอ่ะงั้นก็ 90บูธแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเพิ่มอีก5บูธก็90บูธ
900
เออ900บูธ กูขอโทษ
จองเฉยๆนะแต่ยังโอนไม่ครบ
เออกูขอโทษ
ถ้าแบรนด์ไหนโอนช้าก็คือไม่ทัน เข้าใจเปล่า
ให้โอกาสให้กูได้พูดอีกรอบนึงหน่อย
พี่เกม confirm รอยอดโอนค่ะพี่เกม
ค่ะ
5 ล้าน 5 ภาคตกลง ดีล จบ แล้วเนี่ยเหมือนเมื่อวานเจนนี่นั่งคิดเล่นๆให้ทุกคนใช่ไหมว่าถ้ามัน mass จริงๆ5จังหวัดจังหวัดละ1,000 ล้านใช่ปะมันก็จะได้เงิน 5,000 ล้านแล้วรับรองว่าอี 5,000 ล้านเนี้ยเจนนี่จะเอาเข้ากระเป๋าคนจนให้เยอะที่สุด
เฮ้ยมึงบอกว่าพันล้านใช่ไหมแล้วเมื่อกี้บอกว่า900ล้าน900บูธอีดอกก็เหลืออีกแค่100บูธ
ต่อหนึ่งภาค
เออว่ะมันเป็นไปทุกคนไม่ใช่เลยนะทุกคนที่ดูอยู่ไม่ต้องงงบูมก็งงบูมก็ยังคิดภาพตามมันอยู่ว่า ยังไงต่อวะยังไงต่อวะแล้ววันเนี้ย มันเป็นรูปธรรมเขาเรียกว่ารูปธรรมหรือนามธรรมวะ เออวีดอกพี่ทีวีตองไม่รู้เรื่องเอาเป็นว่ามันเกิดขึ้นแล้วค่ะทุกคน
และใครที่อยากเข้าถึงสัมผัสพี่ๆดาราอยากเจอดาราที่เรารัก คุณไปที่งานได้เลย
อืม
ไม่มีค่าบัตร เข้าฟรีหาที่จอดรถให้ได้ก็แล้วกัน
อืม เออ
ไม่จำเป็นต้องเก็บค่าบัตรค่ะเจนนี่จะ คุณซื้อของพวกเราก็พอคุณไม่ต้องเอาเงินมาให้หนูในทุกๆเรื่อง แล้วก็ถ้ายอดขายของเราครบ10 วันได้1,000 ล้าน
อืม
วัน 11.11 กูให้บ้านหนึ่งหลัง
อืม
บ้านหนึ่งหลัง
เอาตรง มึงไม่ได้ให้แค่แบบเรื่องบ้านเรื่องอะไรอย่างเงี้ยกูว่ามึงให้แบบเหมือนให้กำลังใจเหมือนให้
แล้วก็วันนี้นะพี่เมย์วาสนาเขามาเว้ย
เออ
สิ่งที่กูจะขอพี่เมย์นะกูจะให้พี่เมย์ให้อาชีพคนไทย กูคิดไปแล้วเดี๋ยวไม่รู้ว่าพี่เมย์ไม่รู้ให้ไหมแต่บอกเลยว่าถ้าพี่เมย์ตกลงให้นะ คนไทยจะมีอาชีพโดยที่คุณไม่ต้องลงทุน
สุดยอดคือหลายคนอาจจะมองว่าแบบอุ้ยเนี่ยตอนนี้รอโอกาสรอเงินทุนรออะไรตอนนี้อยู่ในหัวนี่แหละค่ะ
อืม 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 บางคนบอกว่าทำไมไม่บางเรื่องไม่คุยหลังบ้านหนูคุยหลังบ้านไม่ได้เพราะหนูอยากคุยหน้าบ้านเพราะถ้าทุกคนบอกอยากให้หนูปรับหนูจะถ้าทุกคนบอกอยากให้หนูปรับหนูจะปรับเลย
อืม
และถ้าคุยหลังบ้านมันจะไม่แมสมันจะไม่เป็นกระแสขนาดนี้ ถูกไหม
อืม
ถูก คือสินค้าบูธ100บูธที่จะได้ขึ้นฟรี100ล้าน5บูธเอ้ย5จังหวัดทั้งหมดมูลค่า500ล้านตรงเนี้ยเจนนี่ offer
อือหือ
ไม่ต้องจ่าย500ล้านหนูให้พวกคุณ12วันนั้นคุณขายเต็มที่และเจนนี่ดีลไว้หมดแล้วว่าถ้าบูธ100บูธนี้อยู่ใกล้บูธดารา พี่ๆดาราต้องขายให้เขาสินค้าหมดเลยนะ ทำให้เขาดังทำให้เขา mass ทำให้สินค้าเขาติดตลาดจากแบรนด์เล็กต้องกลายเป็นเติบโตจากงานของเรา ถูกไหม
อืม
และตอนนี้ไม่ต้องเป็นห่วงตลาดออนไลน์คึกคักขนาดนี้ย้ำอีกหนึ่งครั้งทุกๆวันที่เราเปิดตะกร้าเปิดตลาดนัดแบบนี้เราจะเอาเงินจากออนไลน์ไปให้ออฟไลน์วันละ1ล้านบาท โอเค
อืม
มันจะได้ทั่วถึงแล้วคนในตลาดนัดก็จะได้ฟื้น ถูกปะ
จริง นะ
โอเคไหมทุกคน คนไทยต้องช่วยคนไทยถูกต้องค่ะ
เนาะ
ถูกต้องที่สุด
จริงๆนะตอนแรกอะกูก็ว่าเออมันดูแบบดูเงียบๆอะไรเงี้ยออนไลน์แต่ตอนนี้มันไม่เงียบแล้วทุกคน
ในโลก
เออแล้วก็
แล้วมันไม่ใช่แค่ธุรกิจกับออนไลน์นะที่มันกำลังกระตุ้น ผู้ผลิตลังขนส่ง
เออถูกถูกเออ
อะไรเหล่านี้
แล้วก็แบบไม่ว่าจะเป็นพวกบริษัทแบบทีมแพ็คอะไรอย่างเงี้ยเนาะกูว่ามันได้หลายส่วนอ่ะบูมว่ามันตรงเนี้ยมันได้หลายส่วนจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะ
คือแบบ เออจริงว่ะพอมานั่ง
มันไม่ได้แค่นั้น
คือบูมอ่ะทุกคนบูมอ่ะเป็นเหมือนทุกคนที่อยู่ตอนนี้บูมอ่ะคิดตามที่มันพูดนี่แหละ บูมก็เออบูมก็เออว่ะเออมึงก็คิดได้เนาะอะไรอย่างเงี้ยเออคิดเหมือนกันทุกคนบูมก็คิดเหมือนทุกคนว่าเจนมึงก็คิดได้เนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นคนคิดแล้วทำเลยชอบตรงที่ว่าถ้าคิดแล้วทำเลยอะไรอย่างเงี้ย เออดีป่ะ อืม
โอเคปะ
เคปะ
อ่ะรัวหัวใจมาค่ะขอคนดูสัก150,000เดี๋ยวเราจะขายแบรนด์ทางบ้านก่อน
จ้ะ
ขอ150,000คนดูให้แบรนด์ทางบ้านเขา mass เขาปังหน่อย
มา
และเจนนี่บอกเลยว่า line up ดาราศิลปินนะคะที่กำลังจะมาระดับนี้เรามีศิลปินระดับโลก ดีลคิวเรียบร้อยค่ะ เป็นคนที่เขายังไม่ทันนั่ง เขาก็จะทะลุยอดขาย100ล้าน ดาราศิลปินนักร้องระดับ
อืม อืม
ทุกคนเจนนี่ก็เลยกำลังอื่นๆมึนๆด้วยความที่แบบมันทุกอย่างมันเกิดขึ้นโดยที่เราแบบ ไม่รู้จะตกใจกับอะไรก่อนอ่ะมึงเข้าใจปะ
กูก็ตกใจ
สมองมันก็เลยไหลไปเรื่อยแล้วก็โอเคคุยเรื่องนี้ด้วย
ไม่ เออ
บางคนบอกว่าเวลาไลฟ์อะเจนนี่ไลฟ์ให้ทุกตัวได้ไหมแบบต้องจับทุกตัวโทรศัพท์ไม่จับได้ไหมไม่ได้ค่ะ สิ่งสำคัญของการไลฟ์สดคือคนดูถ้าเจนนี่ไม่ทำการตลาดไม่ต่อยอดไม่เรียกคนดูมาแล้วเราจะขายใคร
อืม
เพราะฉะนั้นเราถึงบอกว่าทุกๆแบรนด์ให้เขาขายกันได้เต็มที่มีบูม support เจนเป็นเจ้าของตลาดช่วยขายบ้างไม่ช่วยขายบ้างอย่าดราม่ากันเลยเพราะหน้าที่ของหนูคือมันยิ่งใหญ่กว่านั้น
จ้ะ ถูกต้อง
ถ้าไม่มีคนดูไม่มีลูกค้าไม่มีเงิน
คือเจนหลายคนบอกว่าเจนเล่นโทรศัพท์เหรอเจนไม่ได้เล่นโทรศัพท์นะทุกคนเจนมันมอนิ
ไม่บอกว่าใครแต่เป็นระดับโลก
เออ
คนที่พวกคุณพูดถึงค่อนข้างเยอะที่สุด
อืม
และคนไม่บอกไม่บอกอย่าบอก
ฮะ โอ้ยวันนี้เขาจะเป็นดารานะคะ
แล้วคนที่จะเอามาก็คือพี่เมวาสนาค่ะ
ไปกี่โมงอ่ะ ว้าย
เพศเหรอ
บอกเพศเหรอ
ผู้ชายค่ะ
ว้ายว้าย มึงเปลี่ยนผมได้ไหมอ่ะเอาเปลี่ยนเป็นผมสีชมพูได้ไหม
แล้วเราจะไม่ให้เอาล่ามมา
อุ๊ยแปลว่าไม่ใช่คนไทยเหรอ
อุ้ย เหี้ย
อืม
ขอโทษขอโทษอันนี้ไม่อยากพูดไปแล้ว ก็คือภาพที่อยากให้เกิดขึ้นคือแม่งใช้ translate กันอะ
อืม
ไม่ให้เอาล่ามมา
อ่ะ
แล้วพี่เขาต้องพูดคำว่า กดตะกร้านะครับ
อ่ะ อืม
เชี่ย
นี่ดอกมึงเปลี่ยนพรมเป็นสีชมพูเปลี่ยนโซฟาเป็นสีชมพูให้กูได้ปะ กูขอได้ปะ เพราะมันคือความรักอะนะ
มันคืออะไรเนี่ยทุกคน
มันคือความรัก
ขอบคุณนะคะหนูจะตอบแทนชาวไทยให้เยอะที่สุดพี่ๆที่รวยอยู่แล้วหนูก็จะทำให้พี่ๆรวยยิ่งขึ้นไป
จ้ะ อืม
ใครที่ยังไม่รวยหนูจะทำให้พวกคุณรวยเท่าที่หนูทำได้เยอะที่สุดหนูจะกระจายรายได้ตรงนี้ให้ทั่วถึงให้มากที่สุดตอนนี้คือหนูกำลังไลฟ์เคลียร์ของเก่าอยู่เดี๋ยวเดือนหน้าเนาะเราอาจจะพักไลฟ์อาทิตย์ละ2วัน2วันนั้นเราก็ไปทำความดีกันแล้วก็ไปกระจายรายได้กัน
จ้ะ
เนาะแล้วก็โอเคต่อไปเจนจะสร้างทีมแบบนี้ต่อให้เจนไม่ได้ไปใช่ไหมเจนก็จะพยายามหาทีมที่ไปลงพื้นที่แทน
ถูกต้อง อืม
อาจจะเปิดมูลนิธิที่ชื่อว่าจากใจคนเคยจน
โอ้โห
และมูลนิธินี้คือทำเพื่อให้คนจนขึ้นมาอยู่ในระดับกลาง
มึง
หรือถ้าคุณแบบต่อยอดเป็นคุณก็รวยไปได้เลยอะไรเงี้ย ให้มากที่สุดแต่ตอนนี้นะ เจนนี่นะคะทำบุญปีละ3,365 ล้านอย่างแน่นอนทำบุญปีละ365 ล้านเพราะเราทำบุญวันละล้านตอนนี้คือให้กับคนที่เขาขายของในตลาดนัด
อืม
โอเคไหม
สาธุมึง เหมือนกูมาทำบุญด้วยตอนนี้
<laughs> ใช่มันได้บุญกันหมดแหละมึง
จริง เหมือนกูมาทำจริงๆ happy เหมือนกูมาร่วมบุญกับมึงทุกรอบเนี่ยนะคะทุกคน
ถูก อืม ใช่
happy
ถูก จะทำให้ได้นะ
แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะพี่ยิวเข้ากับเรานิดนึงไหมพี่ยิววันนี้พี่ยิวไปเป็นดารา
พี่ไปถ่ายหนังให้เขาพักผ่อน
พี่ยิวไปเป็นดารานะจ๊ะวันนี้
นี่แหละทุกคน
อืม
หนูก็เลยบางทีหนูก็แบบ กูทำอะไรอยู่วะอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่ถ้าไม่มีทุกคนไม่มีพวกเราอ่ะ
อืม
โอเคไหม อ่ะขอดูคิว line up ศิลปินวันนี้หน่อย ว่าใครมากี่โมงกันบ้าง
สิน
ไม่พูดเวลาแล้วก็ไม่พูดลำดับคิวนะขออ่านสลับชื่อกัน
จ้ะ
เพราะว่าถ้าพูดคิวคุณจะมาแค่ตอนนั้นเราให้คุณลุ้นใครช้าก็ไม่ได้ไม่เจอ
เนาะคือต้องบอกก่อนนะคะว่าทุกคนมาเนี่ยก็จะเอาแต่ของดีๆปังๆมาให้พวกเราอย่างที่บอกค่ะถ้าสมมติไปอยู่ในช่องเจนนี่คนที่จะได้ราคาที่ดีที่สุดก็คือคนผู้ชม
อ๋อแล้วก็ตอนนี้นะคะโปรเจกต์ต่อไปที่เจนนี่กำลังคิดอยู่แล้วว่าคิดว่าพรุ่งนี้น่าจะได้ดำเนินเลยคือ เราอยากให้คนท้องที่อยู่ที่บ้านที่กำลังจะเลี้ยงลูกเนี่ยที่สามีทิ้งเนี่ยมีรายได้โดยการอยู่ที่บ้าน
อีดอก แต่ละโครงการมึงอะอนุโมสาธุจริง
เข้าใจปะ คนท้องที่ผู้ชายไม่รับผิดชอบอยู่ที่บ้านไม่มีรายได้ไม่มีเงินจะคลอดพรุ่งนี้เจนจะเริ่มดำเนินการโครงการนี้เพื่อให้คุณอะมีรายได้ โอเคไหม
ๆสุด มึงสุดจริง
โอเคเปล่า
อันเนี้ยเอออันเนี้ยโอเคคือมันเป็นเรื่องที่ หลายคนอาจจะมองข้าม
คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วย
เออแม่เลี้ยงเดี่ยว
ทำงานที่บ้านเพราะบางคนบอกเลี้ยงลูกไม่มีเงินจ้างพี่เลี้ยงไม่ได้ทำงานคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคนท้องทุกอย่างสามารถหาเงินได้ที่บ้านกำลังคิดโครงการนี้นะคะขอเวลาแป๊บนึงเพราะวันนี้กำลังยุ่งอยู่กับมหกรรมอะไรมหกรรมงานยูเจนอยู่กับตลาดนัดเนี่ยวุ่นวายมาก
อืม อืม เดี๋ยวกูจะ บูมงงทุกอย่างงงจริงเพราะมันก็มาบอกหน้าไลน์นี่แหละ
อ่ะ วันนี้นะคะเรามีอันนี้พูดแบบไม่เรียงตามคิวนะแบบสลับมีพี่รัศมีแขมีบอสอ๋อวันนี้ไหนวันนี้บอสไม่มาบอสมาพรุ่งนี้ พี่ชาคิด พี่อ้ำเลื่อนแล้ว พี่ดาด้าพี่มาริโอพี่จันจิพี่พิมพิมประภาพี่เมย์วัสนาพี่วินวิลเลียมพี่ชินพี่ลิลลี่พี่หนิง ใช่ไหมตามนี้ แล้วก็มีเซอร์ไพรส์หนึ่งท่านไม่บอกว่าใครต่อไปเราต้องมี guest surprise หนึ่งคนในแต่ละวัน
อืม
เนาะ โอเคเปล่าแม่เลี้ยงเดี่ยวคนท้องต่างๆนะคะเดี๋ยวเจนนี่กำลังคิดโครงการให้อยู่แล้วก็ จะโอเคเดี๋ยวคิดก่อนขอคิดแป๊บนึงคิดไม่ทัน
อืม
นะตอนนี้คือเราอยากต่อยอดได้มากที่สุดและมันต้องไวเพราะว่ากระแสมันไม่ได้อยู่กับเรานานไง
เออเออกูชอบตรงเนี้ย
ถ้ากระแสนี้จบไปอ่ะมันก็จะเป็นอะไรที่ โปรโมทยากแล้ว
อืม แต่ณตอนนี้เราทำได้แล้วเราทำเลย
ถูก
กูชอบมึง
เราจะไม่ได้ใช่ให้แค่เงินค่ะแต่เราจะให้วิชา นึกออกปะ นั่นแหละนั่นแหละ แต่คิดแป๊บนะคะยังคิดไม่ออกมาสินค้าตัวแรกตะกร้าขึ้นหรือยังจ้า
มาสินค้าตัวนี้นะคะกูต้องบอกอันไหน
พร้อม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 
ไหนตัวไหนพี่นี่บอก พี่การนี่ไหม
บูมเตรียมจับเวลานะ
นี่ไหม
สวัสดีจ้า
เปิดกล้องก่อนค่ะพี่เจน
สวยจังเลย
น่าอุ้ย
ไม่โทษค่ะ
เปิดกล้องก่อนคุณแม่ไม่เปิดกล้องหรอ
เปิดแล้วฉันเห็นเธอนั่งซ้อมอยู่เมื่อกี้
โอ้โหตัวสีขาว
เหมือนเพิ่งเจอกัน
อ่าฮะ